ว้ายไซเดอร์ Speaker Man 9รวมกับ 9 จะเป็นตัวอะไร และตัวนั้นก็คือเจ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาผ่อนคลายกับเกม Camera Clash กันหน่อยแล้วกันครับ หลังจากที่ตึงเครียดมานานแสนนานสำหรับ EP ที่ 67 ของคุณDaFuqBoom ฮะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ก็ขอมาเล่นเกมแบบสบายๆใจกันหน่อยแล้วกันนะครับผม เกมนี้ก็โหลดได้ฟรีนะใน Android นะครับผมหรือว่า Google Play ใครอยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแนะนำแล้วก็ลองเล่นกันตั้งแต่เลเวลที่ 1 เป็นต้นไปเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะไม่ต้องพูดกันเยอะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในด่านแรกในเลเวลที่ 1 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในด่านแรกนี้เราจะเจอศัตรูเป็นตัวอะไรแล้วเราจะใช้ตัวอะไรนั่นเองครับ Fighting มาดูจากรูปทรงตรงนี้น่าจะเหมือนทางด้านของ Camera Woman นะเขาบอกว่าให้เรากดปุ่มสีเหลืองเพื่อเป็นการ speed up น่าจะยิงได้เร็วขึ้นหรือเปล่า นี่ไงถ้ากดปุ่มสีเหลืองทุกคนเราจะยิงทางด้านของปืนได้เร็วขึ้นนะ โหแล้วเสียงนี่เหมือนปืนเลเซอร์เลยอะเป็นปืนเลเซอร์ สีส้ม สีชมพูนะโอ้โห แล้วเขาบอกว่าให้เราปล่อยทางด้านของตัว missile โอ้ คือระเบิดเลยเหรอ คือตุ้มเดียวคือหายไปเลยนะ โอ้โห แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัว Skibidi Toilet นะ ตัวใหญ่แล้วก็มีทางด้านของตัว Police แต่ Police แตกไปแล้ว โอ้ แล้วเลือดมันโคตรเยอะทุกคน รัว yes อันนี้เขาสอนให้เรา ซื้อตัว เฮ้ยเอามารวมร่างได้ด้วยนะ ก็คือเอาตัวที่เลเวลเดียวกันมารวมกันแล้วเป็นตัวใหม่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางด้านของ Cameraman แต่ว่าเป็นร่างสีขาวเนาะ ได้ยามาด้วยอีกหนึ่งอันทุกคน มา Fighting เลเวลที่ 2 let's go มาดูว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง ยังคงเป็น Skibidi Toilet เหมือนเดิมนะอุ้ย Police ก็มา แต่เหมือนว่าทางด้านของตัว Cameraman เนี่ยจะยิงทางด้านของกระสุนได้ทีละ 2 เม็ดนะ จากทางด้านของ Camera Woman เนี่ยยิงได้ทีละเม็ดนะครับทุกคน นี่ดูความรัวของกระสุน โอ้โหแล้วตำรวจเยอะมากอ่ะ อันตราย อันตราย ยิงเลย จะมีตัวใหญ่ อุ้ยเป็นทางด้านของตัว Big Police Skibidi Toilet กำลังนึกชื่อมันอยู่ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนชักโครกอะมันเหมือนถังขยะอย่างไรไม่รู้นะที่เขายืนอยู่อะ เย่ได้กล่องอะไรไปด้วย ผ่านไปแล้วเลเวลที่ 2 ผมอยากรู้ว่าเลเวล 3เป็นตัวอะไรอะทุกคน 2 กับ 2 จะได้เป็นเลเวล 3 และตัวนั้นก็คือ เย้ Black Camera Woman ทุกคน แต่ร่างนี้มีความเซ็กซี่มากๆเลยอะ เลเวลที่ 3 Special Mission เหรอทำไมอะ อ๋อมันให้เราเก็บเงินด่านนี้อย่างนี้ก็สบายดีครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ นี่ยิงแบบรัวๆเลยได้เงินเท่าไหร่ 5,700 โอเคสบาย อุ้ยเราได้พ็อปใหม่มาด้วยเลเวล3บวกเลเวล3ก็จะเป็นเลเวลที่4นั่นก็คือ เจ Black Cameraman นะ เลเวลที่4ยังคงเจอกับทางด้านของ Police Skibidi Toilet นะ แล้วก็เจ้าหัวชักโครกธรรมดาอีกหนึ่งตัวอู้แล้วมีถังเหรียญให้เราด้วยครับ แต่จริงๆนะผมรู้สึกว่าเหมือนเขานั่งอยู่บนถังขยะมากกว่าทางด้านของชักโครกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าด่านลึกๆเลเวลสูงๆเนี่ย มันจะมีทางด้านของคนที่ใส่ทางด้านของชักโครกมาหรือเปล่า เฮ้ยบอสเหรอน่าจะมีตัวใหญ่แต่มันเป็นรูปหัวกะโหลกเฮ้ยไอ้ปรสิตเหรอเหมือนปรสิตเลยทุกคน ใช่ไหม ใช่แน่ๆแล้วมีปรสิตตัวใหญ่มาด้วยโอ้โหแล้วเลือดโคตรเยอะ เดี๋ยว Energy ผมหมดโอ้ยยังได้อยู่นะแต่ว่าโดนเลือดไปพอสมควรอยู่เหมือนกันครับทุกคน เราต้องทำให้มันเป็นเลเวล4ใช่ไหมครับ น่าจะได้แล้วนะ นี่ไง แล้วก็เอา3ไปบวกกับ3แล้วก็ได้4 2อันอุ้ย4 4 4 4 4 4ได้4ไปแล้วได้4ไปแล้ว2อันทุกคนเดี๋ยวเรามารวมกันและเลเวล5นั่นก็คือ ว้าย Strider Speakerman มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับในเลเวลที่5กับทางด้านของ Strider Speakerman เจอตัวอะไรอ่ะจะอยากเจอตัวใหม่ๆมั้งจังอ่ะโอ้ยแล้วปล่อยไปคลื่นเสียงนะทุกคนแล้วเหมือนเราแบบน่าจะเป็นแบบ shock wave ไม่ใช่ shock wave ดิ sonic wave เหมือนมีแบบ stun มี knockback ไว้นิดนึงอ่ะ ดูดิพอยิงแล้วมีการ stun อ่ะคล้ายๆในซีรีส์ของคุณ DaFuqBoom เลยทุกคน คือสามารถหยุดได้อ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่มีบอสนะมันไม่มีหัวกะโหลกนะครับทุกคนน่าจะให้เราไปแบบชิวๆกันก่อน ยิง โหพลังงานมันหมดอ่ะโหถึงแม้ไม่มีบอสแต่วันมาเยอะมากอ่ะ yes ผ่านด่าน5ได้แบบชิวๆครับผม โอ้โหแล้วคือผมรวมไม่ได้ครับทุกคนคือตังค์ไม่พอนะตังค์เหลืออยู่แค่ 2,000 นะงั้นเดี๋ยวเราจะลองเอาทางด้านของสไตเดอร์ไปสู้ในด่านที่6กันก่อนเลยแล้วกันนะ มาเลเวลที่6 Special Mission อ๋อด่านเก็บเงินสินะนี่ โอ้โหเราก็กังวลตั้งนานว่าเอ้ยเราจะไม่มีเงินใช้นะทุกคน ที่ไหนได้ด่านที่6มันเป็นด่าน special เก็บเงินครับ โอเคได้มาทั้งหมด 35,000 นะมาดูว่าเราจะสามารถอัปเกรดทางด้านของเจ้าสไตรเดอร์ได้หรือเปล่า โอ้โหแล้วราคามันแพงมากทุกคนโอ้โหแล้วสุดท้ายตังเราก็ยังไม่พอเหมือนเดิมครับงั้นเราจะเอาทางด้านของเจ้าสไตรเดอร์ไปสู้ในด่านที่7กันก่อนเลยแล้วกันนะ มาแล้วเลเวลที่7 Mission Start จะเจอกับตัวอะไรนะ ยังเจอกับหัวชักโครกเหมือนเดิมครับทุกคน นี่นะพวกแกไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกเจ้าโบริส ผมว่าต้องเจอบอสแน่ๆเลยทุกคน อุ้ยมีทั้งหน้าของ Big Police Skibidi Toilet เข้ามาครับโหแล้วเลือดมันเยอะมากอ่ะ โหแล้ว Energy เราหมด นี่นะผมเพิ่ม Energy แล้วสีส้มคือตัว Energy ทุกคนอุ้ยโดนตีไปหนึ่งที Energy ไม่มีหมดยิงรัวๆยิงรัวๆโอ้โห Energy เราจะหมดแล้ว โอ้โหโดนตบไปสองที สามทีมาแล้วพลังงานฉันหมดโอ้ต้องใช้พัดมาแล้วนี่นะโอ้โหแต่พัดมาก็ทำอะไรมันไม่ได้ครับทุกคนเราจะรอดหรือเปล่าโอ้โหทำไมทางหน้าของตัว Big Police Skibidi Toilet เป็นโหขนาดนี้ ยิงโอ้โหแล้วพลังงานก็ไม่มี โอ้โหเกือบไม่รอดอ่ะ ดีแล้วผมก็ได้เลเวล5 2ตัวแล้วถ้าเกิดเราเอามาอัปเกรดกันจะเป็นเลเวล6แล้วเลือดมันจะเต็มไหม1 2ไปเย้ อะไรอ่ะ Big Speaker Man แล้วเลือดอ่ะเย้เลือดเต็มตามที่ผมคิดไว้เป๊ะๆเลยเลือดมันเต็มแล้วทุกคนเราก็ไม่ต้องเสียทางด้านของถุงเลือดยังไงล่ะเป็นไงความฉลาดของผมมันสุดยอด มาเราไปลุยกันในด่านที่8เลยดีกว่า เลเวลที่8ได้เริ่มขึ้นแล้ว เจออะไรนะหูอยากเจอตัวใหม่ๆมั่งอ่ะหูแต่ยิงแรงมากเลยนะทางด้านของ Big Speaker Man อ่ะ โหแล้วมีโซ่อยู่ที่คอด้วยแบบ deadlock ย่าเฮ้ยตัวใหม่มา Rocket Launcher หรอนี่นะยิงรัวๆเลย เฮ้ยมีทหารพรานมาแล้วทุกคนมันชื่อว่าอะไรอ่ะแต่ที่แน่ๆมันมีจรวดอยู่ข้างหลังเลยครับทุกคนอุ้ยมาอีกแล้วไอ้ police ตัวใหญ่มาอีกแล้วครับ แต่รอบนี้บอกเลยว่าปืนพี่แรงครับนอนๆเย้ easy มาผมมีเงินอยู่300,000แล้วมาดูดิว่าเราจะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวล7ได้หรือเปล่า ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวล7ครับพี่น้องครับ นี่เราได้เลเวล6 2อันแล้วครับทุกคนทางด้านของ Big Speaker Man จะเป็นตัวอะไรในเลเวลที่7และการรวมร่างนั้นได้แก่เทรนเย้ TV Woman ในร่าง Devil เหรอ มาแล้วเลเวลที่9อุ้ยแผดเผาเข้าไปแล้วเร่ง speed up อุ้ยบอกเลยว่าเผาแรงมากทุกคน แต่ตอนนี้เงินผมมีเยอะมากเงินผมมีจะ400,000แล้วนะอุ้ยโดนตีไปหนึ่งที หมูแต่โมเรื่องเงินไปหน่อยขอโทษทีครับ โอ้เจ้า police ก็มาจังหวะนี้นี่นะแกเจอไฟของฉันหน่อย แตกกันไป อุ้ยมาเฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีหัวกะโหลกมันน่าจะไม่โหดเท่าไหร่หรอมั้ง ยังไงอุ้ยมาแล้วเจ้า Rocket Launcher โอ้โหกำลังจะเย่เลยยังไง โอเคทุกคนแล้วผมได้ทางด้านของตัว TV Woman ในร่าง Devil มาแล้ว2ตัวนะเดี๋ยวเราจะลองรวมร่างกันดูว่าเลเวล8จะเป็นตัวอะไรและ7รวมกับ7เป็น เจ้ยเป็นทางด้านของตัว Big Speaker Man นะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เหมือนจะมีการเสริมอะไรไว้ที่ขาด้วยนะ โอ้โห มาดูนี่ว่าจะโหดขึ้นไหมนะ Mission start level ที่ 10 กับ Big Speaker Man ร่างอัปเกรดโอ้ เหมือนตีแรงขึ้นอ่ะ คือยิงทีเดียวคือแตกเลยนะ พวกทางด้านของตัวปรสิตอ่ะ ฉันจะยิงแก โอ้ โหระบาดเยอะมาก ไอตัว rocket launcher ก็มาทุกคน อุ้ยโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันครับทุกคนอ๋อ ยังรอดอยู่ โอ้เกือบแตก โอเคทุกคนแล้วผมก็รวมทางด้านของเลเวล8ได้2อันแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเลเวลที่9จะเป็นตัวอะไรนะครับ เฮ้ย TV Man โอ้ยมาทุกเผ่าพันธุ์จริงๆนะ ด่านที่ 11 Mission Start กับ TV Man อุ้ยลำแสงแผดเผา น่าจะเหมือนกับทางด้านของ TV Woman ครับ แต่ว่าเหมือนลำแสงจะแรงกว่านะตรงนี้ ไปกันต่อโอ้ยแผดเผากันไป เชด เย้ ง่ายดายมากอ่ะ และในที่สุดผมก็รวมเป็นเลเวล9ได้2ตัวแล้วทุกคน แล้วมาดูกันว่า9รวมกับ9จะเป็นตัวอะไร และตัวนั้นก็คือเจ titan TV Man เหรอโอ้มาเร็วมากอ่ะ เพียงแค่เลเวล10แล้วก็เจอ Titan TV Man แล้วเนี่ย Mission start level 12 กับ Titan TV Man อุ้ยปล่อยทางด้านของมีดที่อยู่ด้านหลังออกไปอ่ะโหแล้วแรงมากนะ นี่ยังไม่ได้ใช้ speed up เลยนะทุกคน มาดูกันที่ step ที่2อุ้ยมาสิ แล้วถ้าเกิดกด speed up คือแบบโคตรเร็วอะครับ โคตรจะเร็วมากๆ แล้วเงินตรงนี้คือแบบทะลุไป600,000แล้วนะ อันนี้น่าจะมีตัวใหญ่นะเพราะมันมีหัวกะโหลกทุกคน นี่แน่แกเจอดาวกระจายของฉันหน่อย เจ้า rocket launcher easy วู้ฮู้ เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ โอ้โหสาดีใจ นี่แน่ แตกไปซะ เย้ โห ผมว่าเงินผมไม่พอแน่ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราใช้ทางด้านของ Titan TV Man ในด่านที่ 13 กันต่อเลยดีกว่าครับ Mission start เอ้า เป็น special เหรอ น่าจะไปเจอเงินนะ โอ้โห แล้วนี่แบบไม่ต้องใช้ speed up เลยนะ คือแบบว่าเคลียร์เงินได้เร็วมากอะทางด้านของ Titan TV Man นะครับ อยากได้เงินเงินก็มาหาเราทุกคน ยิง easy ได้เพิ่มมานิดหน่อยนะ ก็ไม่เยอะมาก แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะอัพได้หรือเปล่า มา เดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านที่ 14 กันเลยดีกว่าทุกคน Mission start ของจริงเลเวล 14 กับ Titan TV Man บอกเลยว่าพวกเนี้ยขี้ปะติ๋ว เด็กๆ จิบจิบทุกคน ไม่ต้องใช้ speed up ก็ได้ โอ้โห ง่ายดาย ยิง รัวไป วู้ บอกเลยว่าใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ทุกคน Easy โอ้โห แพงมากๆเลย โอ้โหตังค์ไม่พอทุกคน รวมได้แค่เลเวล9อ่ะ มันต้องได้เลเวล10อีกหนึ่งตัวคือมันไม่พอนะเงิน งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเลเวลที่15กับ Titan TV Man กันเลยดีกว่า Mission start level 15อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอะทุกคน มันมีโล่ด้วย ตัวอะไรวะ โอ้ Skibidi Toilet อันนี้เป็นชักโครกแล้วทุกคน มันมีโล่ด้วยอ่ะ ไอ้นี่มันลูกกระจอกไอ้ดอมอล โอ้ยตัวมีโล่คือตียากมากอ่ะ โอ้แล้วเยอะมาก เฮ้ยแต่ว่าด่านสุดท้ายไม่มีหัวกะโหลกทุกคน ไม่น่าจะกังวลเท่าไหร่ stage ที่3ในด่านที่15โอ้โหยากเยอะโบริสก็มา โอ้โหมันเยอะมาก จำนวนมันไม่น้อยเลยอะ แต่บอกเลยว่า Titan TV Man เอาอยู่ทุกคน oh my god จะจัด เย้ผ่านแล้ว easy เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Camera Clash บอกเลยว่ามันสุดๆเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน EP หน้านะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป EP หน้าก็น่าจะเริ่มในตอนที่ 16 เป็นต้นไปนั่นเอง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อว่าเราจะเจอเรา Skibidi Toilet เป็นตัวอะไร และฝ่ายของเราที่เป็นฝ่ายพันธมิตรเนี่ยจะมีร่างอัปเกรดเป็นตัวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อยากเห็นทางด้านของ Titan Cameraman อยากเห็นทางด้านของ Titan Speakerman จังเลย ไม่รู้ว่าจะมาในเลเวลที่เท่าไหร่นั่นเองครับถ้าน้องคนไหนอยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้นะทางด้านของ Camera Clash เกมฟรีเล่นได้สนุกๆนั่นเองนะครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปก่อน bye bye สวัสดีครับ